อ้าวพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปแล่นแก๊ปหาเงินครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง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  ครับผม อุปสรรคนะครับ อุปสรรคครับผม อุปสรรคครับผม เช้าตอนไหนเนาะบาทนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดดออกครับฝนตกแดดออก นะครับอันนี้ก็คือเป็นการอุปสรรคนะครับผมอุปสรรคนะครับผมในการหาเงินนะ ทองนะครับฝนมาตกลงซะงั้นนะครับผม ฝนตกครับพี่น้อง คุณเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งตกแห้งพร้อมเลยครับแดดออกครับแดดออกแดดออก ฝนตกแดดออกครับผมเบิ่งหลายๆมุมนะครับเบิ่งหลายๆมุมครับผม กำลังแต่งตัวแล้วครับผมนี่ ไปแดนแก๊ปครับแดนแก๊ปหาเงินครับผม เบิ่งเอารถโอ้ย เป็นอุปสรรคนะครับผมฝนตกแดดออกครับผม กำลังจะไป เบิ่งหลายๆมุมนะครับผม โอ้ พี่น้องเลย หยุดเด้อหยุดเด้อ ไปหาเงินหาค่ำครับ หาเงินหาค่ำครับผมจะไปแล่นแก๊ปครับผม ขอว่อน ฟ้าดินเทวดาครับผมขอให้ฝนหยุดตกเด้อ ขอให้ฝนหยุดตกครับผม นะครับ โอ้แดดเป็นเปรียงอยู่ก็ยังตกตกเม็ดบักง่ายครับพี่น้อง บ่ได้เม็ดบ่ได้น้อยเลยครับผมเม็ดบักง่ายเลยนะครับผม ออกไปนี่ก็เปียกเลยล่ะครับผม ว่าบ่เปียกเลยครับผมตกแดดออกแบบนี้ ตกมานี่ออกไปนี่เปียกเลยล่ะครับผมเม็ดง่ายครับเม็ดง่ายเม็ดฝนเม็ดง่ายครับผม อุปสรรคนะครับผมตอนนี้ ต้องรอว่าจะหยุดตอนไหนนะครับผม ว่าฝนจะหยุดตอนไหนนะครับผม โอ้ยแดดเปรี้ยงๆนะครับแดดเปรี้ยงๆนะครับผม ดูนะครับดูนะครับผม พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดบาปไปเนาะ คนก็หาเงินหาค่ำก็ได้ นะครับ มาเฮ็ดบาปคนจนให้เนาะบาปนี้เนาะ คนจนนะครับพี่น้อง ไม่ใช่คนรวยนะครับไปหาเงินหาค่ำนะครับแล่นแก๊ปครับผม <coughs> แต่ตั้งใดก็ต้องสู้นะครับผมสู้ๆนะครับผม สู้นะครับขอได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะครับผม สู้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับติดตาม นะครับผมฝนตกแห้งครับผมโอ้ยพี่น้องเอ้ย แห้งลงแห้งลงเลยนะครับผมโอ้แห้งขึ้นแห้งขึ้นนะครับผมโมเมนต์แห้งลงครับผม เม็ดทีลงทีลงครับผมตอนนี้พี่น้องเอ้ย จังไหนเนาะบาทนี้เนาะ ที่ได้ไปเนาะบาทนี้เนาะ ฝากนำเด้อครับโอ้ย ครับพี่น้อง คือนะเม็ดปักง่ายเลยครับ เม็ดที่นำครับผม ฝนตกครับผมฝนตกแดดออกครับผม ดูบนฟ้านะครับบนฟ้ามีแดดมีดวงอาทิตย์นะครับ มีแดดมีดวงอาทิตย์นะครับผมบนฟ้านะครับผม ฝนตกแดดออกครับผมเป็นอุปสรรค ในการวิ่งแก๊ปนะครับตอนนี้ออกไม่ได้ครับผมออกไม่ได้นะครับผม เลยมาถ่ายมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ครับผม โอ้ยครับพี่น้อง ตาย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  โอ้ เลยมาขอกำลังใจจาก พ่อแม่พี่น้องครับผมพี่น้อง เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ฝากให้เด้อครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่อง ชะมะแอร์ ชาแนล นะครับผมโอ้ย อุปสรรคของชะมะแอร์นะครับพี่น้อง จะหาเงินหาค่ำครับผม ขอกำลังใจนะครับเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งทางนี้ครับผม โอ้ยเบิ้งกูนะ ครับพี่น้อง ตกครับผม โอ้ นะครับกลับกล้องครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผมเบิ่งแดดออกครับพี่น้องเอ้ยพูดนะ ดวงอาทิตย์นะครับดวงอาทิตย์ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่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 ง ตกแห้งครับพี่น้อง เป็นอุปสรรค ในการไปทำ มาหากินนะครับผมต้นมะม่วงดีใจครับผมมะม่วงครับผม มะม่วงดีใจนะครับผมฝนตก คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จากช่อง ชะมะแอร์ ชาแนล นะครับผมอันนี้ก็คือบ้านพักนะครับผม ก็ bye bye นะครับทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับ bye bye นะครับผมฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับผม กดกระดิ่งปิ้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 งสีดำนะครับ ขอบพระคุณมากมายนะครับอย่าลืมนะครับผมปิ้ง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 นะครับผมช่อง ชะมะแอร์ ชาแนล นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม นี่ก็ bye bye นะครับไปแล้วนะครับผม ใกล้แล้วนะครับผมใกล้จะหยุดแล้วนะครับ